สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายและ FC หมอลำเพชรลำเพลินที่รักสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J1 Official อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ 11 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ครับพี่น้องครับ บ่าย 3 โมงตรงนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ระบบต่างๆ ก็เริ่มกำลังทยอยขึ้นครับ แต่ว่าเสียวนำลมครับ ลมนี่พัดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ พัดมาบ่ยอมหยุดครับ เมื่อคืน มื้อเช้า ช่วงสายตอนนี้คือว่าทีมงานเวทีจะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วครับ เหลือแต่ฉากประดับครับ ตัวนี้ขึ้น ลองขึ้นเบิ่งสองรอบสามรอบบ่อยู่ครับพี่น้อง ลมพัดแฮงครับ ขนาดคนถือป้ายก็สิปลิวนำลมครับ ลมสิมาแฮงเป็นช่วงๆ ช่วงๆ ครับ แล้วก็พัดวีๆ ตลอดครับ ยามแฮงก็แฮง ยามเบาก็เบาครับ เดี๋ยวนี้ก็เลยชะงักการใส่ฉากประดับไปก่อนครับ เพราะว่าลมพัดปลิวแฮงคักขนาด นำทีมงานโดยช่างหัดครับ ช่างหัดสายจวด ตอนนี้ทีมงานก็พักผ่อนอยู่ครับ ลุงตู่ก็ติดป้ายเรียบร้อยแล้วครับ ป้ายเพชรลำเพลิน พรพิรดี แล้วก็ป้ายไฟสเต็ปอยู่เทิงลำโพงก็เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เทสระบบไฟครับ เอาตามมาเบิ่ง อัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้ลานเพลินเราอยู่สนามนครยักษ์ครับพี่น้องครับ ลำเพลินอยู่สนามนครยักษ์เด้อ บ้านซับตะค้อครับ ตำบลไทยเจริญ อำเภออย่างบุญหนองมากครับ จังหวัดนครราชสีมาเด้อพี่น้องเด้อครับ ตอนนี้สังกะสีกำลังอ้อมล้อมอยู่ครับตอนนี้ครับ ล้อมไปเรื่อย ล้อมสังกะสีกับลมดุคุกคามให้กันนะครับ เป็นสิปลิวนำลมครับ ยามลมมาแฮงกับสองคนก็เอาบ่อยู่คือกัน ปลิวคือกันนะครับพี่น้องครับ สังกะสีก็สิล้อมไว้ปานนี้กะ คือสิอีก 5-6 มื้อบ่สิได้รื้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิมีงานตลอดอยู่ครับ ในระยะ 5-6 มื้อครับ เพราะว่าสิเป็นคืนแรกเป็นหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับ คืนที่สองก็จะเป็นรถแห่ครับ คืนที่สามก็จะเป็นอีสานนครศิลป์ครับ คืนที่สี่ก็รถแห่ คืนที่ห้าก็จะเป็นอย่างก็ใบปอ คืนที่หกก็สิเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ อ๋อ จอจัดฟันเบิ่งลงมา ตอนนี้ทีมงานจอกำลังขึ้นจอครับ ทีมงานไฟกำลังขึ้นไฟครับ ขณะนี้เวลา 3 โมง 3 นาที 4 นาที 5 นาทีนะครับพี่น้องครับ บ่าย 3 โมงตรง ตู้ถ่ายคลิป ทีมงานกำลังทยอยอาบน้ำครับ เดี๋ยวลงตู้ถ่ายคลิปนี้แล้วสิอาบน้ำเหมือนกันครับพี่น้องครับ เพราะว่าค่ำมามันสิหนาว เบิ่งอากาศแล้วเมื่อคืน โอ้ ลมพัดเย็นครับพี่น้องครับ เย็นเลยครับ เย็นไปเยือกเลยครับ ลงจากรถแม่นเย็นทันทีเลยครับ บ่ได้เลยครับ พระเอกนางเอกทีมงานเราคือสิหนาว คือสิเย็นอยู่นะครับพี่น้องครับ ว่าลมบ่ยอมหยุดใช่ไหม พัดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ พัดตั้งแต่เมื่อคืน ตอนเช้า ตอนนี้ก็ยังพัดอยู่ครับ พัด ค่อยพัดแรงสลับกันไปเรื่อยๆอยู่ครับ ตอนนี้รถปั่นก็ยังไม่มาครับ เดี๋ยวก็สิมาประมาณ 4 โมง 5 โมงพุ้นล่ะสิมาครับ เพราะว่าสิใช้งานประมาณ 5 โมงกว่าๆ ครับ ส่วนรถบัสก็ยังบ่ทันมา รถชุดคอสตูมก็มาเรียบร้อยแล้วครับ คอสตูมก็มาแล้ว ตอนนี้ทุกระบบตรึงความพร้อมเรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นเชือก ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ตรึงไว้หมด แผนกลำโพงก็กำลังเสียบสายครับ เสียบสายเสร็จก็จะดึงลำโพงขึ้น รถเขาตอนนี้ก็อ้อมรอบล้อมไปชิดไปหมดแล้วครับเนี่ย อ้อมล้อมผิดทางครับพี่น้องครับ เพราะว่าลมมาทางด้านหน้าเวที ถ้าสมมติว่าลมมาทางหลังเวที ลมมันก็สิบ่แฮงครับ เพราะว่ามันมีรถกั้นอยู่ แต่มันมาทางหน้าเวทีมันก็เลยต้านลมอย่างเดียวครับ โดยเฉพาะเอาฉากขึ้นนี่ สิเสียวนำการพัด ก็คือเอฟซีเพิ่นแนะนำนะครับ คันบ่เอาขึ้นตอนนี้เฮาก็สิบ่ฮู้นะ เพราะหาทางแก้ไขบ่ได้นะครับ เพราะว่าเบิ่งท่าทีที่ท่าทางแล้วนี่ ลมคือสิบ่หยุดครับ มันสิพัดตลอดนะ พัดตั้งแต่คืนนะครับ ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดได้ลมนะครับเนี่ย จั่งใดเฮาก็ต้องขึ้นนะครับ คันบ่ขึ้นก็สิบ่แล้ว มันพัดจั่งใดเฮาจะหาวิธีแก้ไขเอา คือเอฟซีเพิ่นว่าครับ ค่ำมาไปสิฟางอีกแล้วบัดนี้ ตั้งไว้ที่แล้วแต่เล่นมาฉากไปแล้ว งานเข้าอีกนะครับ ปีฤดูกาลก่อนแบบคิดตั้งแต่จอครับ จอค่ำก็บ่แล้วครับ ปีนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับ นะครับ ก็เริ่มมาแล้ว ซอยทีมงาน น้องๆ ก็มาหลายคนแล้ว เกิดจัดฟัดบึ้ม <laughs> ส่วนที่นอนก็นอนครับพี่น้องครับ เป็นเปลสบายครับ เปลไผเปลมันเลยครับเนี่ย ทางพี่ก็จะพี่ทูนสายจวดครับ
แรงมาก
ขึ้นนะพี่ เอฟซีว่าถ้าไม่หาทางขึ้น ค่ำมาจะฟางนะ
ขึ้นไปไหน
มีฉากประดับ
จะขึ้นนี่ลมแรง
ลมมันแรง มันไม่หยุดอยู่แล้ว มันไม่หยุดอยู่แล้ว
ถ้าไม่หยุด ขึ้นก็ต้องขึ้น
เนี่ย
ดึงไว้
เพราะว่ามันค่ำแล้ว 3 โมงกว่าแล้ว เราต้องหาวิธีแก้ไขนะ
เนี่ยมัดเป็น 10 เส้นแล้วดิ
ถ้าไม่ขึ้นตอนนี้มันจะเสียเวลาได้ป่ะเนี่ย
นั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราดึง มันต้องดึงไว้กิน
บอกช่างหัดขึ้นเลยครับเนี่ย ถ้าไม่ขึ้นแล้วมันจะค่ำ มันจะยาก เนาะ เพราะว่าลมไม่มีทีท่าว่าจะหยุดได้ลมเนี่ยครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตั้งแต่เมื่อคืนจนตอนนี้ก็บ่าย 3 ก็ยังพัดอยู่ ถ้าเรารอต่อไปก็จะทำให้เราช้าได้ป่ะนะครับ แทนที่จะเสร็จแต่เว็น มันจะช้าได้ป่ะ ที่ฉากประดับครับ
เอาดิระดับ
เนาะ การพิจารณานะครับ แต่ละงานกะ แต่ละงานแต่ละหม่องอะเนาะ มีอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างครับ บางที่ก็อันนึงแล้ว บางที่ก็อันนึงบ่แล้ว ขาดโทนขาดที่ ฤดูกาลก่อนกับรถกะเสียก็มีนะครับพี่น้องครับ รถกะเสีย อยู่ตอนไปสระแก้ว รถเสียสามคันพร้อมกันครับ โอ้ย งานล่าช้า ทุกปีต้องมีเจอเหตุการณ์ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาก็ เราก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ขอบคุณกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่สู่ทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานยังไงก็ยังมี FC คอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจตลอดอยู่ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ อยากกินหยังก็ได้กิน อยากได้หยังก็ได้ครับพี่น้องครับ FC แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินเฮาบ่เคยถิ่มเคยปะนะพี่น้องเด้อ เป็นเจ้าบุญแฮงหลายครับ เอา ทีมงานประดับเพิ่นก็เอาของออกมาจ่อไว้แล้วครับ เหลือแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับ เหลือแต่ขึ้นอย่างเดียว จ่อไว้แล้ว จ่อไว้แล้วครับ ลำโพงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ป้ายไฟพร้อมจวดแล้วครับ เดี๋ยวจะปล่อยไฟมา มาแล้ว แล้วก็เทสระบบ อะไรออกไม่ออกก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้ บ่แม่นอยู่ทุ่งนานะครับ มันหาแปลกเลยมันครับ บ่แม่นอยู่ทุ่งนา แต่ว่าลมพัดตีปานอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ปานเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 ครับ ลมพัดวีนะครับ ทางพุ้นก็กำลังทำพิธีอยู่ครับ ทางพุ้นก็แม่ครัวเฮากำลังเฮ็ดข้าวกับน้ำครับ ตอนนี้กำลังทำพวงมาลัยครับ มาแลกมาลัยเป็นคนหมานเด้อ พี่น้องธนาคารจากแม่แอนครับ ขอบคุณ วันนี้กับผู้เหมาน้ำให้ทีมงานได้อยู่ได้กินกับแม่ พี่ลูกทอง พี่สมเกียรติ แล้วก็แม่แอน USA เนาะ ทั้งสามท่านครับ ขอให้ท่านเจริญ เจริญ เจริญเด้อ
ไปถ่ายถังให้ดูที่หมดแล้วเนี่ย มีแต่น้ำเปล่า
ครับ ก็เอาไว้ขายเล็กๆน้อยๆ โอ้ย เริ่มจามแล้วพี่น้องครับ แม่นสิเป็นหวัดแล้วบ่เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลง คือยังว่าเนาะ สวัสดีครับแม่ครัว วันนี้ทำอะไรกินครับ
ต้มไก่ค่ะ
ไก่ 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 <laughs> ทำอะไรกิน ต้มอีกแล้ว
จ้า
เมื่อเช้าเราก็ต้ม
จ้า
คันทอดมันสินั่นเดียว
ย่างไปตลาด
บ่ออมบ่แอมบ่มีผักเลยบ่ โอ้ย เอา แซ่บคือเก่าล่ะ แม่ครัวเฮ็ด
พอได้สดมันหน้าหนาวนะ
ครับผม ส่วนพี่แม่ใหญ่พวงก็สแตนบายก๋วยเตี๋ยวคือเก่าครับ ผู้ใดอยากเหมาอยากซื้ออยากขายก็มาหาแม่ใหญ่พวงได้ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ พวงตีนเปิ่มพาณิชย์คือเก่าครับพี่น้องครับ แซ่บๆ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วมันแล้วอยู่ดีแฮงสุขุสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไป สุขุสุขคนครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ จวดๆ ครับพี่น้อง